อ่านแล้วซึ้งเลยสงกรานต์อวยพรวันเกิดน้องปีใหม่ เรียกได้ว่าน้องปีใหม่กับพ่อสงกรานต์เตชะณรงค์ทำแฟนคลับชื่นชมในความน่ารัก เมื่อวานนี้ หนึ่ง มกราคมเป็นวันเกิดของน้องปีใหม่ และพ่อสงกรานต์ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปีใหม่ พร้อมกับอวยพรวันเกิดลูกสาวกลางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุข้อความว่าสุขสันต์วันปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขตั้งใจในสิ่งใดๆ ขอให้สมหวังในสิ่งนั้น และที่สำคัญสุขสันต์วันเกิดครับ คุณลูกสาวสุดที่รัก เป็นเด็กที่น่ารักกับปู่ย่าตายายเสมอไปนะครับ หลังจากที่โพสต์ออกไปทำเอาบรรดาแฟนคลับมากมาย เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก เช่นแฝดป๊าป๊าสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ปี เอช เอ็น วาย แอนด์ เอช บี ดี ค่ะน้องปีใหม่คนสวย ขอให้น้องปีใหม่เติบโตบนโลกใบนี้อย่างสวยงามนะคะ คนสวย Happy Birthday ค่ะน้องปีใหม่ ขอให้เป็นที่รักตลอดไปของทุกคนนะคะ เป็นต้น